คนว่าสบายแต่ว่า ถ้าเกิดขึ้นมากว่าใครดีมันไม่อยากเชื่อ อันนี้ก็เริ่มเห็นว่าเกิดขึ้นมาว่าจะได้บวช ใส่กรรมใส่เอง อันทักว่าให้อันก็ให้แน่ว่าในตัวก็ให้แน่แต่คนเลยว่ามาหามาบนก็เลยดีห้ามเข้าแง่หน้าแล้ว อันนี้เพิ่นก็เลยว่าสิเฮ็ดตามช่วง เบาความลงไป ให้เพิ่น บ้านนี้ก็ที่แท้คือใส่ก็ว่าสนใจ อยู่บ้านก็ดี ก็เลยมาสถานที่วันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือวัด เพราะฉะนั้นก็สิพาเล่า สมมาข้าลาวะ ไว้ฝากไว้ครับ หลวงพ่อสามองค์นี่ฝากหยังฝากว่า ฝากไว้ว่าสมมาคารวะหมดบ้านแต่ว่าที่ฝากไว้กับหลวงพ่อเพราะว่าเฮ็ดอยู่วัดป่านนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็อยู่นี่ป่านนี้ก็สิขอเข้าสู่พิธี <coughs> ไม่ใช่ไหมเจ้า พระโลดาโตพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควะโหกินังรัตนานังปูชะโลมามินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิตวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังอนัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสังฆังนามามิสาธุตาลตังระเทนังตสันตุวิสังปริสานภาวตตาลกตุติปริตวา สเมตังสเมตตาปทันตายิกิไอกิตาปริตังปนันตุตะเทกาเมตุเปสิริสิกาลตาเตจัตลิเกอิมาเน ทิเประเทยกาเมติโลนาคาเนเกวะทุมเกติโรมาติยัตุเทวาสลสลวิสเมยกาคันตปนคา ทิทันตาสันติยังมุเรวรวาจนังคาตโวเมตุนันตุธรรมโตนะกาโลอะยังปทันตาธรรมโตนะกาโลอะยังปทันตาธรรมโตนะกาโลอะยังปทันตาสาธุแล้วลุกขาเทวาดาเจ้าทั้งหลาย องค์ที่อยู่ที่บ้านด้านฟ้าก็ดีองค์ที่ยังลอยอยู่ในอากาศก็ดีองค์ที่อยู่พุ่มมาสถานนี้ก็ดี เมื่อนี้ ผู้ขาทั้งหลาย พร้อมทุกที่ที่บวชเนี่ยเพื่อให้พอสมยงเนาะผ้าหินมันจะเลื่อมไปเพิ่นได้มาขอทำพิธีอยู่ที่วัดบรรจักขิตทั้งหลายทั้งปวงนี้จึงได้ขออัญเชิญเทพเจ้าเราเทวาเจ้าที่เจ้าฐานของเจ้าของแม่เจ้าอะไรนี่เจ้าที่เจ้าฐานองค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ในสากลโลกนี้ก็ดีในวัดนี้ก็ดีขอจงลงมาเป็นศักดิ์ขีสีญาณมาดูแล เป็นปัญญาให้เล่าเมื่อนี้เล่าที่ขอสมมาคารวะ ที่ทดแทนบาไว้แล้วเนาะบาไว้แล้วทดแทนถูกอะไรอาจารย์ขอสมมาคารวะมา ตามหลายเรื่อง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาตาติกะเล
มาตาอิตะเล
ยาติเก
ยาทิเก
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
วะระเย
ลักตัง
ตะกตัง
อปาราทัง
อัปปะราทัง
ธรรมตุโลพันเต
มโนภันเต
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
เนื้อสันติ บาปโลโภ บาปโลโส บาปโมโห บาปปีนี้ เดือนนี้ ย่ามนี้ก็ดี อุกา
คือยังมีจุดลงไป
น้อย สงยงพระหิน เนี่ย ขอ จงมาคารวะ ผู้มีบุญคุณ ที่ได้ล่วงเกิน ลูกก็ดี คนลูกก็ดี ต้อหนาก็ดี รับหลังก็ดี ขอให้เป็นอโหสิกรรม น้ำเสียทิ้งโทษ รู้จักที่แล้ว ขอให้ได้เข้าสู่บ้านแก้ว ตาแล้ว คือหาบ้านบ้านเถิด เอาออกไปขายตรงนี้ กำลังต่อเป็นนักงานเอาเลย ไปเลย ให้ถวายแล้ว ว่าเขาจะคนห้อยจำกัดของ น้อยน้อย